วันนี้จะมาสอนเทคนิค การตั้งค่าเครื่อง STC สามศูนย์สองแปด นะครับ อันนี้ แนะนำสำหรับการฟักไข่ไก่นะครับ สีแดงนะครับ สีแดงนี่ก็คือเรื่องของตัวอุณหภูมิ ส่วนสีน้ำเงินเรื่องของความชื้นนะครับ คราวนี้เวลาตั้งนะครับ มันจะมีลูกศรสองตัวนะครับผม ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเราจะใช้ตั้งก็คือเวลาที่ให้เครื่อง มันเปิดไฟหรือว่าเดินความร้อนนะครับผม ตอนนี้คือเรากดดูครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือไฟจะติดตอนที่ สามสิบเจ็ดจุดสอง นะครับผม ถ้าเกิดกดลูกศรชี้ลงด้านบนนะครับ ก็คือไฟจะตัดตรงที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ คราวนี้มาดูวิธีการตั้ง นะครับ เราจะเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อน ฝั่งซ้ายนี่ก็คือตั้งถ้าให้เครื่องมันเดินเมื่อไหร่ นะครับผม ให้ไฟมันติดเมื่อไหร่แล้วก็กดแช่นะครับ จนกว่าไฟมันจะกระพริบนะครับ โอเค ไฟมันกระพริบลูกศรซ้ายขวานี่ก็คือเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับผม เดี๋ยวอีกทีนึงนะครับ เนี่ยเรากดแช่นะครับผม ตอนนี้ก็คือเราต้องการปรับให้ว่า ให้ไฟมันติดเมื่อไหร่นะครับ มันกระพริบแล้ว สมมติว่าเราตั้งให้เป็น สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับผม แล้วก็กดลูกศรชี้ขึ้น เนี่ยเอามาทีหนึ่ง โอเค มันกระพริบแล้ว เรากดลูกศรแช่อีกทีนึงครับ มันจะเลื่อนขึ้นไปเลยนะครับ ถ้าเกิดมันเกินเราก็เลื่อนลง นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ตอนนี้มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลง นะครับ เราจะเอาเป็น สามสิบเจ็ด จุดเมื่อกี้ สามสิบเจ็ดจุดสอง โอเค เรียบร้อย คราวนี้เราจะมาตั้งว่าถ้าเกิดมันเดินไปอุณหภูมิมันถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า มันจะตัดนะครับผม คราวนี้เราจะมาตั้งคือถ้าเกิดว่า เราต้องการให้มันตัดไฟนะครับผม แล้วก็กดลูกศรชี้ลง นะครับ ฝั่งขวานะครับ สมมุติว่าคราวก่อนมันอยู่ที่ สี่สิบ นะครับ แล้วก็เลื่อนหา ก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลย เลื่อนหานะครับผม นะครับ สามสิบเจ็ดจุดห้า โอเค เรียบร้อย ความชื้นก็เหมือนกันนะครับ ความชื้นเนี่ยก็คือ ด้านล่างคู่ล่างนะครับ เลขสองเนี่ยก็คือฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นก็คือทำให้ตัว ตัวพ่นหมอกนะครับ ตัวพ่นหมอกมันเริ่มทำงาน นะครับ เราดูตอนนี้ที่ผมตั้งเอาไว้นะครับ ที่ผมตั้งไว้ก็คือ ห้าสิบ นะครับ ถ้าเกิดความชื้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวพ่นหมอกก็จะเริ่มทำงาน นะครับนี้ถ้าเกิดความชื้นขึ้นไปถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะตัด เรามาดูวิธีการตั้งเหมือนกันครับ คือเรากดแช่จนกว่ามันกระพริบ พอมันกระพริบเสร็จปุ๊บ สองอันนี้ก็จะเป็นการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับผมดูนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราจะตั้งไว้ที่ ห้าสิบห้า ให้มันทำงานเนาะ เราจะกดแช่ อ่าพอมันกระพริบแล้วก็กด อ่าก็เลื่อนขึ้นไปเลย ห้าสิบห้า อู้ อุ้ยเกิน เกินแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา มันเร็วไปแล้วก็ค่อยๆกดเอา เอา ห้าสิบห้า โอเค คราวนี้นะครับผม หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าพอมันเริ่มทำที่ห้าสิบห้าแล้วไปเราให้มันตัดอยู่ที่หกสิบห้า นะครับแล้วตั้งหกสิบห้าแล้วก็กดฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ฝั่งขวาเพื่อที่จะให้มันตัดที่หกสิบห้านะครับหัวพ่นหมอก กดแช่ มันมีอยู่แล้วสมมติว่าสมมติว่ามันเกินอยู่ เนี่ย เราสามารถปรับขึ้นปรับลงได้เลยนะครับลูกศรเรา เรียบร้อยครับ ครับเราเช็คดูทีนึง อ่าเดินเครื่องตอนที่ห้าสิบห้านะครับความชื้นห้าสิบห้า แล้วความชื้นจะตัดอยู่ที่หกสิบห้า นะครับแล้วก็ด้านบนก็คือคือตัวความร้อนนะครับ ไฟจะเริ่มติดนะครับตอนที่ สามสิบเจ็ดจุดสอง นะครับ พอขึ้นไป สามสิบเจ็ดจุดห้า ไฟก็จะตัดนี่คือการตั้งค่าให้มันเรียบร้อย อันนี้คือการฟักไข่ไก่นะครับ ไข่ไก่ก็คือความชื้นนี้แต่ถ้าเกิดว่าไข่เป็ดไข่เป็ดนะครับผมก็คือตั้งแต่ความชื้นจะต่างกันที่ความชื้นความชื้นจะอยู่ที่นะครับหกสิบห้าจนถึงแปดสิบเลยนะครับเราสามารถที่จะตั้งไปไกลกว่านั้นเพราะว่าเปลือกไข่มันหนากว่ากันนะครับ